ป๊าจอดรถก่อน วันนี้ป๊าป๊าไปส่งเอ้ย ฮะหนาวไหมลูก หนาวไหม
หนาว
ป๊าไปหมวกกันน็อกก่อน นั่งดีนะ เดี๋ยวรถล้มนะ พี่โล ขึ้นรถไป
ครับ เอาละ
อ้าวโอเค ไป
ป๊าป๊า
ครับผม
เราแม่รอ
โอเค โอเค
แม่รอแม่รอต่อเลย
ครับ
อ้าวรอรอรอนั่งรอต่อสิ
เออ <laughs> พี่โลไปโรงเรียนแล้วโอ้ยพี่โลเก่งจังเลยเอาพี่โลไปไหน
เวลาไปตามนก
ไปขึ้นรถไปเลย ไปครับ โอ้โห หล่อจังเลยพี่โล <laughs> แยกกันไปส่ง คนละคันครับ คนละโรงเรียน
ไม่ไปโรงเรียน
พี่โลไปเรียนนู่นแถว
ลาอยู่ไป
แถวอะไรครับ โรงเรียนวัด อะไรอะ หลวงพ่อทวีศักดิ์นะครับแถวโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ ไกลเลยครับผม <laughs> ไป แม่พี่โลไปแล้ว
ป๊าป๊า
ครับผม
ไม่ไปเลย
เออ
ไปเลยไป
พี่โล bye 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 น้องเลย baby bye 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 พี่โล
ไปเลย
เออ
ไปเข้ากัน
อ่า
ขับรถไปเข้ากันแล้ว
โอเค
รถไฟไปแล้ว
<laughs>
โอ้ย อยู่บนพื้น
โอ
รถไฟ้ไป
<coughs> อย่าไปจับสายกล้องป๊าป๊าสิลูก โอ้เอแวะซื้อหนมไหม
ไม่นอน
บายแม่แม่ครับ
บายบาย
โอเคแม่แม่ขับรถดีๆนะ bye bye พี่โล <laughs> ไปเอไปทางนี้ เอ๊บ เอไปทางนี้ เอซื้อขนมอะไรนะวันนี้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ต้องซื้อนานนะลูกเดี๋ยวป๊าไปสายเดี๋ยวป๊าทำงานสาย
ยายซื้อขนมที่ร้านค่ะ
โอเคไป ป๊าซื้อพาซื้อขนมที่ร้านยายเนาะ ไป let's go อ้าว ตาเข้าเกียร์ผิดเอาลง วัน ชู โอ้ยโป๊เลยเดี๋ยวป้าใส่กระโปรงให้ไหม ปึ๊บ ดึงโปรงขึ้น ไป เอาเร็วเร็วไม่ต้องลีลาเยอะเร็วเดี๋ยวสาย <laughs> จะกินอะไรเร็ว
มาเร็วสายแล้วค่ะ
ไป มาทีไรนี่แบบป้าลุ้นสายทุกวัน <laughs> ป้าจันเชิญออกจากบ้านได้ <laughs> แต่ละวัน มีกาแฟไหมครับผม
มีสองลูก
กาแฟ อ๋อแฟสีแดง
สองเล็ก
ครับ เฮ้ยเร็วๆลูกเร็วจะเอาอะไรเร็ว ไปให้แบบป้าไปแวะซื้อกินอะไรมั่งไป
เอาเลยคะ
ไม่มีรถมาขึ้นสะพาน ว้า
แกรถมา
ว มีรถมาหรือเปล่าครับโอ้ไม่มีอ้าวโอ้ ระวังตกคลองนะเนี่ย เขาทำอะไรใหม่เนี่ยระวังตกคูนะไป คือ ไป let's go โรงเรียนเอ่ยทำไมอยู่ในป่าในดงจังเลยเนี่ย
ว้าย
<laughs> เอาหลบต้นกล้วยโอ้นี่ต้นกล้วยหลบแล้วหลบม็อบโอ้โห
อะไร ดีด้วยดิ เป็นบ้านอ่ะ
อะไรนะ
กับต้น เดี๋ยวรวมเสร็จ
อ๋อ โอ้ โห
ด้วยดีด้วย เฮ้ย
โอ้ยอย่า
มาดูชาดูชาดู
ไหนดูซิมีรถมาหรือเปล่าข้ามถนนกันที่มีรถมาไหม
นู่น
อ๋อมีรถมานี่ไงมีรถมา อ๋อมีรถพี่เขามา
นู่นนะ
โอเค
ทำไมไม่
รอพี่เขาไปก่อนโอเค ไปเล
ไปนู่นแล้ว
ยครับผม
ขึ้นเลยนู่น
ไป let's go ป๊าป๊าปิดกล้องก่อนพอละ
อะไรหนู
แก่เลยเหรอลูกโอ้ ป๊าป๊าถอดหมวกกันน็อกก่อน
ขนมอ่ะ ร้อนร้อนร้อน
ฮะร้อนอะไรมานี่ เอาไหน
ขนมขนม
ทำไมต้องกินแต่เช้าเลย ไปหาคุณครูเอาไหน ไปให้คุณครูแกะให้เนาะ ไป หิ้วกระเป๋าไปด้วยนักเรียน เดี๋ยวป๊าป๊าแกะให้เอาสะพายกระเป๋าก่อน โอ้เดี๋ยวเปื้อนกาแฟกับป๊า
แต่ว่า
ดูกาแฟเปียกๆ โอเคไป ไปครับ ป๊าไปทำงานแล้วนะ
ถอดรองเท้าลูก
ครับ
พี่นนท์ขึ้นมา แหว จะจบอยู่แล้ว
ไปนะเอ้ยป๊าป๊าไปแล้วครับ ไปครับเพื่อน let's go ออกเดินทางกัน ส่งลูกสาวที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ยังไม่ได้ ดูเวลาเลยเพื่อนๆกี่โมงแล้วก็ไม่รู้ จะมีเวลาแวะซื้ออะไรกินหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวหลบ รถแป๊บหนึ่ง จริงๆมันก็มี <laughs> ทางถนนใหญ่ที่ให้วิ่งนะครับเพื่อนแต่ว่า มันถ้าวิ่งถนนใหญ่มันก็จะอ้อมเนาะมันก็จะวนไปทางอีกทางหนึ่ง คือรถ มอไซค์มันก็ เลาะข้างคลองมันก็สะดวกสบายกว่านะเพราะว่า มันก็ตัดป่าครับผมถ้าวิ่งทางลัดมันก็ ใช้เวลาจากบ้านมาส่งลูกสาวก็จริงๆ ถ้าไม่แวะไหนก็ประมาณ5 นาทีก็ถึงครับจากบ้านมาที่โรงเรียน แต่ส่วนมากก็จะเตะอย่างเงี้ยครับช้าเด็กเนาะกว่าจะตื่น กว่าจะลีลากว่าจะอ้อนออกมาจากบ้านได้แต่ละวัน <laughs> ต้องรบกันทุกวันเลย ก็โอเคตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปทำงานครับเพื่อนวันนี้ ไม่ได้ไปวิ่งรถนะครับพอดีว่า รถมันมีปัญหาครับเรื่องที่เล่าให้เพื่อนๆฟังเมื่อวานก็คือมันสตาร์ท ติดยากนะครับผมก็เลย วันนี้ก็เลยให้แฟนเอาไปเข้าศูนย์นะครับศูนย์มิตซูบิชิแถวตรงสมุทรสาครนะครับ ไม่ถึงแล้วครับแถวกระทุ่มแบนนี่แหละมันเป็นศูนย์ที่เราเข้าประจำอยู่แล้วก็ รถผมมันยังไม่ถึงแสนกิโลเนาะก็ จากการโทรไปสอบถามศูนย์ก็เขาก็บอกว่าเอารถเข้าไปเช็คแล้วก็ ถ้ายังอยู่ในประกันก็เดี๋ยวเขาทำเรื่องเคลมให้อย่างเงี้ยครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะวันนี้ก็เลย ให้แฟนเอารถเข้าไปเช็คดูเพราะว่า ถ้าให้ผมไปผมก็ไม่มีเวลาครับเพื่อนเพราะทำงานนะบางทีก็ ถ้าไปวันอาทิตย์เงี้ยศูนย์ก็ วันอาทิตย์ก็ไม่ค่อยมีช่างครับไปวันปกติดีกว่านะ โอเคครับเพื่อนวันนี้เช้าๆก็ ทักทายกันยามเช้าเหมือนเช่นเคยทุกๆวันนะ ก็วันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีคลิป ไปขับรถมาให้เพื่อนดูนะพอดีว่าวันนี้ไม่ได้ออกไปขับแล้วก็ จะไปอีกทีก็วันพฤหัสครับเพื่อนก็จะไปวิ่งทีก็ วันพฤหัสเนาะแล้วก็ จะมาตัดคลิปอีกทีก็น่าจะเป็นวันศุกร์ครับผมก็จะได้ ตัดก็จะได้ลงก็น่าจะราวๆวันศุกร์นะครับผมก็เดี๋ยวมาดู มาติดตามรับชมกันในคลิปนะครับเพื่อน เพื่อนคนไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของผมเนาะ ก็โอเคตอนนี้ก็ <laughs> เดี๋ยว ขอตัวไป มุ่งหน้าไปทำงานเพื่อนๆก็ระหว่างทางก็อาจจะมี พูดคุยกันบ้างเล็กน้อยเนาะระหว่างขี่รถไปทำงานบางทีก็เจอเหตุการณ์อะไรที่มัน แบบรู้สึกแบบ <laughs> สบายหูสบายตานะมีความสุข <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะเพื่อนใกล้จะปีใหม่แล้วคนก็เริ่มเดินทางกลับบ้านเลยเนาะอาทิตย์หน้าก็ ดูท่าทางแล้วก็น่าจะโล่งน่าจะโล่งลงเยอะเลยนะครับกรุงเทพ เพราะว่าคนที่ทำงานโรงงานอยู่แถว รอบนอกแถวต่างจังหวัดคือบางโรงงานก็เริ่มหยุดแล้วเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เดินทางกลับบ้านหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกๆคนเลยนะครับเพื่อนขับรถขับลาก็ พยายามเน้นความปลอดภัยนะครับเพื่อนเพราะว่าทุกวันนี้คนเราก็ขับรถกัน ประมาทกันเยอะเนาะเราก็พยายาม save ตัวเราเองไว้ก่อนนะ ก็โอเคครับผม เพื่อน <laughs> ต่อแถวแลกบัตร8 โมงเอ้ย 7:50 53แล้วนะครับ แต่ก็ยัง พอมีเวลาอยู่เพื่อนฉิวเฉียดทุกวัน <laughs> การทำงานแบบฉิวเฉียด ไม่ค่อยดีนะเพื่อน <laughs> ไม่มีเวลาเตรียมตัวไม่มีเวลาเลย <laughs> แต่ก็ได้เฉพาะบางสถานการณ์เนาะเพราะว่า อย่างที่ผมเคยเล่าให้เพื่อนฟังนะผม เจ้านายผมไม่ใช่สายออฟฟิศนะผมก็เลยไม่ต้อง แบบรีบมาแต่เช้ามาเตรียมมา standby เท่าไหร่ เป็นเจ้านายบ้านนะเจ้านายบ้านก็ถ้าจะไปออกไปไหนหรืออะไรนี่ก็จะไม่ค่อยออกไปไหนตอนเช้าหรอกเพื่อนสายๆนั่นแหละค่อยออก แต่ถ้าใครทำแบบขับให้เจ้านายออฟฟิศนี่ไม่ได้นะครับมาตรงเวลาไม่ได้เพื่อนอย่างน้อยต้องมาก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงครับเพื่อน เผื่อเวลาไปนิดนึงเนาะโอเค แต่ตอนนี้ก็ถึง บ้านเจ้านายเอ้ยที่ทำงาน แล้วก็วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีงานอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็ไปดูแต่ว่าดูจาก งานที่คุยกับน้องเลขาวันนี้ก็ยังไม่มีแผนจะออกไปไหนเนาะ เจ้านายก็ไม่ได้สั่งอะไรไว้ก็น่าจะมี ดูที่บ้านทำงานที่บ้านนะครับวันนี้มีช่างมาตัดต้นไม้นะอาจจะช่วยน้องเลขาดูนะ ก็ถ้าไม่มีออกไปไหนก็ปกติแล้วก็อยู่ที่บ้านเนี่ยครับทั้งวัน บางทีเห็นคนรวยแล้วคิดว่าชีวิตเขาน่าจะมีความสุขได้เพื่อนเนาะ แต่บางทีผมว่าจริงๆชีวิตคนเราอะต่อให้ถ้าเราไม่รวยนะแต่ถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็มีกินมีใช้แบบไม่ได้ลำบากอะไรมากมายชีวิตก็น่าจะมีความสุขเหมือนกันเพื่อนมันก็อยู่ที่เราเนี่ยนะ ว่าเราจะหาความสุขใส่ตัวเราแบบไหน บางทีถ้าเป็นคนรวยแล้ว เครียดเรื่องเงินเรื่องทองเยอะกลัว นู่นกลัวนี่กลัวนั่นผมว่าชีวิตเขาคงไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่หรอกครับ มันก็ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของแต่ละคนนะว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหน ก็โอเคถึงบ้านเจ้านายแล้วครับเพื่อนขอตัวไปทำงานแล้วครับผม
ก็งานเช้าวันนี้ครับเพื่อนส่งเสบียง <laughs> ให้บ้านระดาวันเล็กนะวันนี้มีไหว้พระนะ อ๋อขอโทษที โอเค แล้วก็ <laughs> ส่งเสร็จเรียบร้อยก็ แวะซื้อชาเขียวกินเหมือนเดิมครับเพื่อน <laughs> ข้อดีของการ ขับรถนี่คือ ไปที่ไหนก็ เสียตังค์นะเพื่อนเนาะ <laughs> ไม่ใช่ว่าข้อดีของการขับรถข้อดีของการที่ขับรถออกมาข้างนอกเนี่ยอยากกินอะไรก็ได้กินนะถ้ามีตังค์ <laughs> ข้อเสียก็เสียตังค์เยอะครับวันๆแต่ก็ limit วันหนึ่งก็ ไม่เกินวันละ100นะครับเพื่อนตั้งงบไว้ <laughs> ตั้งงบไปวันละ100แฟนให้มาทำงานวันละ100เนอะ <laughs> ก็พยายามกินอยู่แค่นี้ครับ save ตัวเองไว้ว่ากินวันหนึ่งจะไม่ให้เกินวันละ100นะค่ากิน ไม่รวมกับค่าน้ำมันนะครับผมเฉพาะค่ากินอย่างเดียวเนาะ ก็โอเคก็กำลัง ออกเดินทางกลับบ้านครับ กลับบ้านเจ้านายนะไป ทำงานที่บ้านต่อก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะมีงานอะไรต่อนะวันนี้ยังไม่เห็น น้องเลขาว่าอะไรเนาะเจ้านายก็ยังไม่ได้สั่งอะไร ก็มีแต่เนี่ยงานเช้าก็คือเอา พวกพวงมาลัยแล้วก็ส้มครับมาให้บ้านนี้เนาะเพราะวันนี้ว่ามี วันนี้เป็นวันพระครับวันนี้มีไหว้พระ ก็ <coughs> ซื้อ <coughs> เอาของมาให้เขาเสร็จก็พอดีว่าน้อง แม่บ้านครับแม่บ้าน <laughs> แม่บ้านที่บ้านเขาฝากซื้อ ฝากให้ซื้ออะไรนะไก่จ้อเนาะไก่จ้อแล้วก็ พวกข้าวเหนียวอะไรเงี้ยพวกไก่ย่าง5 ดาวเนี่ย ก็ฝากให้ซื้อให้นะ ก็เลยแวะซื้อให้เขาแล้วก็ ถือโอกาสแวะซื้อน้ำกินด้วยเลย <laughs> ทุกวัน ก็กินมากๆก็ไม่ดีนะครับเพื่อนเพราะว่า <laughs> มันอ้วน <laughs> กินมากๆมันก็จะอ้วนนะเพราะมันมีแต่ความหวาน <laughs> ชาเขียวกินทุกวันชาเขียวชานมเนี่ย อาหารอ้วนทั้งนั้น <laughs> ยิ่งอายุมากขึ้นนี่ยิ่งโหย ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยเพื่อนน้ำหนักนี่ขึ้นเอาขึ้นเอาเลย โอเคตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านครับเพื่อน ทักทายยามเช้าอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ กลับมืดเลยครับเพื่อนวันนี้ <laughs> เอาตอนนี้ก็กำลัง จะออกเดินทางกลับบ้านนะครับวันนี้ก็มีโอที ได้โอทีประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงครับเพื่อนพอดี วันนี้เจ้านายไปออฟฟิศเนาะที่มหาชัยเนาะแล้วก็มีแวะ บ้าน น้องสาว ออกเดินทางกัน มืดหน่อยนะครับเพื่อนไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะ <laughs> ยามค่ำคืน ก็ระหว่าง ออกไปขับรถกับมีโอทีทำนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากทำโอทีมากกว่านะครับเพื่อนเพราะว่ามันไม่เหนื่อยเนาะ คือถ้าทำโอทีนี่อย่างน้อย เดือนหนึ่งได้โอที สักประมาณสัก 4-5 พันนี่ก็ สบายๆแล้วครับผม เพราะว่าการทำโอทีของคนขับรถส่วนมากก็ จะเป็นการรอครับเพื่อน <laughs> เป็นการนั่งรอ เป็นการนั่งรอซะส่วนมากแล้วมันก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกบางทีก็ แต่ว่าบางทีก็อดหลับอดนอนนั่นเพื่อนก็คือ ถ้าเป็น บางคนที่ผู้บริหารที่เที่ยว หรือว่าสายปาร์ตี้นี่คนขับรถนี่ต้องพยายาม ต้องอยู่ให้เป็นนะครับเพื่อนเวลาเจ้านายเที่ยวนี่เราต้องนอนนะครับต้องพยายามนอนให้ได้นะครับเพื่อน อย่างน้อยต้อง นอนในรถอะครับต้องหาวิธีนอนถึงแม้มันจะนอนไม่สบายเหมือนนอนที่บ้านเนาะแต่อย่างน้อยถ้าเรานอน มันก็ทำให้เราร่างกายเรามันก็ดีกว่าที่เราแบบ จะไป <laughs> ฝืนถ่างตารอกับเจ้านายมันไม่เหมือนกันนะครับคือคนเที่ยวเนี่ยเขาสนุกนะครับผม แต่เราคนรอนี่มันทรมานเหมือนกันนะยิ่งตอนกลางค่ำกลางคืนนี่โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราไม่นอนเนี่ยพอเวลาจะขับรถเนี่ยเราจะเพลียและจะเหนื่อยแล้วก็จะง่วงมากเลยครับผม โอเคครับขึ้นบัตรก่อน ครับผม ครับ ก็ จะต้องรีบกลับไปนิดนึงครับวันนี้แฟนรอกินข้าวนะ <laughs> พอดีเมื่อกี้โทรไปหาแฟนแฟนบอกว่า รอกินข้าวอยู่ยังไม่ได้กินข้าว <laughs> ก็จริงๆก็ ไม่ได้อยากให้รอนะครับเพื่อนเพราะว่ามันเด็กแล้วนะทุ่มกว่าแล้วทุ่มครึ่งเกือบจะ2 ทุ่มแล้ว กว่าจะกลับไปถึงบ้านก็2 ทุ่มแล้ว แต่ว่าเขาอยากรอครับก็ <laughs> เราก็ไม่ได้ อยากจะขัดใจเขานะก็แล้วแต่เขา ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านครับเพื่อน
โอ้ยถึงบ้านแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวไป กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอนแล้วครับเพื่อนวันนี้รู้สึกเพลียๆไงไม่รู้ครับ <laughs> ไม่เหมือนตอนเช้านะเพื่อนนะตอนเช้าขับขี่รถไปนี่รู้สึกสดชื่นนะแต่พอตอนเย็นขับกลับเพลีย <laughs> โอเคครับผม ครับผม อ้าวสบายแล้วเข้าบ้านลูก เอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ย อ้าว เฮ้ยมันนั่งหน้าสองคนจะไปได้ไงล่ะ